คุณผู้ชมคะจุดหนึ่งเช้าวันนี้แฟงจะชวนคุณผู้ชมไปดูครัวกลางในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ พิกัดนี้ค่ะปักหมุดรายงานจากคุณชุมพลศรีสมบัตินะคะ รายงานจากพื้นที่เมืองเชียงใหม่ค่ะ อยากจะให้ชมภาพที่ปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-site จากชุมชนวัดเกตุอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ คือบางจุดถูกน้ำปิงเข้าท่วมค่ะ ท่วมบางจุดแต่ว่าก็ท่วมหนักเลยนะคะ ท่วมมายาวๆ 4 วันค่ะ ตอนนี้น้ำปิงเริ่มลดระดับลงแล้ว ชาวบ้านเริ่มสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้สะดวกมากขึ้นนะคะ บางครัวเรือนก็เลยได้เห็นภาพการเข้าไปฟื้นฟูทำความสะอาดชุมชนบ้านเรือนค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งอาสาสมัครในชุมชนเขาก็รวบรวมแรงคนแรงทรัพย์จัดทำครัวกลาง เป็นครัวกลางอาหารฮาลาลด้วยนะคะคุณผู้ชมส่งต่อความช่วยเหลือไปยังพี่น้องชาวมุสลิมในชุมชนช้างคลานค่ะ
ครับวันนี้พามาดูเบื้องหลังการทำงานนะครับ การส่งอาหารฮาลาลนะครับกับพี่น้องที่รับผลกระทบนะครับจาก อุทกภัยนะครับที่น้ำท่วมที่ในชุมชนในพื้นที่ที่ ก็สามารถออกมาจากนอกพื้นที่ได้นะครับก็พี่น้องมุสลิมเรานะครับเราก็ได้จัดทำอาหารนะครับรวบรวมกันครับแบ่งเบาภาระครับแบ่งเบาความทุกข์ยากของพี่น้องในพื้นที่นะครับ
มีจิตอาสาที่ว่าจะช่วยกันเนาะเป็นพื้นที่ที่จัดสรรทำข้าวกล่องทำมาอย่างบางคนก็มาหอมแหงบางคนก็หอมเงินที่จ้างการพี่น้องก็เดือดร้อนแต่โดยน้ำท่วมบ้านเขาสามารถจะออกจากพื้นที่ได้ดังนั้นก็เลยจัดสรรเอาข้าวกล่องน้ำดื่มอะไรอย่างนี้ไปแจกพี่น้องในชุมชนครับ
มีความยินดีที่อันนี้เห็นใจคนพี่น้องของมุสลิมเขาที่จะหากินได้ยากเนาะเจอปัญหาที่น้ำโนรูน้ำท่วมเนี่ยนะจะออกไปไหนก็ยากก็เลยเนี่ยรวมใจกันเนี่ยอาสาจิตอาสามาช่วยแห
ชุมชนช้างคลานเป็นอีกพื้นที่น้ำท่วมนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าจุดนั้นอยู่ใกล้กับแม่น้ำปิงค่ะ คนในชุมชนส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมนะคะ ซึ่งหลายหน่วยงานตอนนี้พยายามที่จะส่งต่อความช่วยเหลืออาหารการกินเข้าไปในชุมชนค่ะ แต่ยังมีข้อจำกัดทำให้ยังไม่สามารถรับอาหารได้ทั้งหมด เพราะว่าอาหารที่ส่งไปอย่างที่บอกขีดเส้นใต้ว่าต้องเป็นอาหารฮาลาลเพราะว่าที่นั่นเป็นชุมชนชาวมุสลิม แต่ว่าความช่วยเหลือบางส่วนที่ส่งไปเป็นความตั้งใจดีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอาหารบางส่วนที่นั่นไม่สามารถรับประทานได้นะคะ